วันนี้นะคะก็ดิฉันนางสาวมาริสาทองนุ่นนะคะปลัดอำเภอรับผิดชอบตำบลเขาขาว ซึ่งเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการประจำตำบลนะคะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมบ้านนะคะของ พี่
สายชนราชภูแก้วค่ะ
ค่ะ ก็มีผู้ที่ร่วมทีมในวันนี้ก็มีท่านกำนันตำบลเขาขาวนะคะ ท่านสรยุทธ์สุวโชนะคะ ท่านพัฒนากรประจำตำบลนะคะ แล้วก็ เกษตรประจำตำบลค่ะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 แล้วก็
คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเขาขาวนะคะพี่สาโรจน์
ค่ะ
อยู่นูสิงห์ค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวติดตามรายละเอียดจากพัฒนากรประจำตำบลเขาขาวนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็มาอำเภอปันสุขนะคะ สร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับครัวเรือนเปราะบางนะคะ ซึ่งเราเจ้าจะนำเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ แล้วก็ต้นกล้า พันธุ์มะละกอมะเขือนะคะ มามอบให้กับครัวเรือนเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะคะ หลังจากที่ว่าครัวเรือนลดรายจ่ายแล้ว อาจจะเป็นการเพิ่มรายได้โดยการเหลือก็เอาไปขายหรือว่าแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้เกษตรตำบลแนะนำวิธีการปลูกมะละกอ มะเขือกันนะคะค่ะ เราได้เอาเมล็ดเอาต้นพันธุ์มะละกอกับ มะเขือนะคะดิบลีมากับน้องสายชน รัดของแก้วนะคะเดี๋ยวให้เกษตรตำบลได้แนะนำวิธีการปลูกสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะชื่อนางสาวสุกิจาจันทุมนะคะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอทุ่งสงนะคะน้องโอมนะคะเกษตรตำบลโคเก้าก็วันนี้เราก็มาแนะนำวิธีการปลูก มะเขือพริกมะละกอนะคะ อันดับแรกเราก็ขุดหลุมก่อนนะคะขุดหลุมตากทิ้งไว้ประมาณ7 วันนะคะ หลังจากจะโรยปูนขาวแล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะเข้าไป ในก้นหลุมที่เราเตรียมไว้แล้วก็ผสมกับดิน หน้าดินนะคะแล้วก็ใช้วิธีบีบ ตรงนี้ค่ะเรา ลงมานะคะแล้วก็ไปวางหลุมที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ปิดหลุมให้เรียบร้อยนะคะแต่ช่วงนี้หน้าแล้งนะคะแนะนำคือใช้ กาบมะพร้าวเนี่ยค่ะสร้างความชุ่มชื้นในหลุมนะคะเตรียมไว้ไปแช่น้ำให้เรียบร้อยนะคะเอาสารที่นินออกเลยก็ไปใส่ในหลุมแล้วก็ แช่น้ำแล้วก็มาปิด ตีหลุมหลังจากเราปลูกเสร็จแล้วนะคะจะเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็รักษาความชื้นให้กับต้นผักนะคะแล้วก็ทีนี้เราก็บำรุงใช้ปุ๋ยหมักเดือนละครั้งนะคะตัดแต่ง ใบให้มันบาง นะคะจะได้แตกแขนงเยอะนะคะแล้วก็ ดูแลตอนเช้าตอนค่ำนะคะว่ามีโรคแมลงบ้างไหมนะคะเราเลยทำไร
น้ำไม่สาบมันจะตอนช่วงดูเนี่ยค่ะน้ำที่นี่
กัดน้ำนี่
ก็ตามชนิดนี้มาซึ่งก็อยากจะแนะนำนะคะ เมื่อนำล้างจานนะแม่นำล้างจานแล้วมันคือเราก็เก็บไว้แล้วก็เราบานใจเราตรงนี้นะคะเผื่อแม่ทิ้งน้ำแล้วก็เรียกว่าเมื่อเราอาบน้ำได้เลยนะคะมันเล็กๆได้แบบนี้คือก็จอบเล่นน้ำก็ไปอาบที่นี้นะคะสีแปลงพักก็ได้นะจะเป็นการประหยัดน้ำนะคะตรงนี้ เพื่อที่ว่าเราน้ำมันลำบากนะคะ